เขียนรายการสิ่งที่อยากทำในปีนั้นๆ นอกจากจะขอให้ลูกน้องส่งอีเมลเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองลืมแล้ว ผมยังเขียนสิ่งที่ตัวเองต้องทำเตรียมเอาไว้อีกด้วย ผมจะเขียนสิ่งที่ต้องทำลงบนกระดาษโพสต์อิทแล้วแปะไว้ที่คอมพิวเตอร์ ดังนั้นแค่มองปราดเดียวก็รู้แล้วว่าตัวเองต้องทำอะไรบ้าง นอกจากนี้ผมยังทำสัญลักษณ์ ที่แสดงถึงความคืบหน้าของงานในแต่ละหัวข้อด้วย โดยในแต่ละหัวข้อผมจะวาดรูปวงกลมแล้วแบ่งออกเป็นสี่ส่วน หากงานเสร็จไประดับหนึ่งก็จะระบายสีลงไปหนึ่งส่วน ผมจึงรู้อยู่ตลอดเวลาว่างานที่ทำคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือยัง ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วหรือยัง หรือว่าถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว วิธีนี้ไม่ได้แค่ช่วยสามารถจัดการกับเรื่องที่ต้องทำได้ง่ายขึ้นเท่านั้น แต่ยังช่วยให้รู้ความคืบหน้าของแต่ละงานอีกด้วย นอกจากนี้ผมได้เขียนเฉพาะสิ่งที่ต้องทำในเร็วๆนี้เท่านั้น แต่ยังเขียนสิ่งที่อยากทำในระยะยาวด้วย ผมยังจำได้ว่าตอนที่ทำงานกับ The Body Shop ผมเคยเขียนรายการสิ่งที่ทำอยากทำในปีนี้ จำนวน ห้าสิบ ข้อ แล้วประกาศให้ทุกคนรู้ตอนปีใหม่ เช่น ออกจดหมายข่าวของบริษัท และพิมพ์หนังสือ Body and Soul ของ Anita Roddick ที่เลิกพิมพ์ไปแล้วขึ้นอีกครั้ง คงมีคนสงสัยว่าถ้าเขียนสิ่งที่อยากทำมากมายขนาดนั้น แล้วจะทำทั้งหมดได้อย่างไร อันที่จริงผมเองก็หวังจะทำได้แค่สักครึ่งหนึ่งหรือหนึ่งในสามเท่านั้นแหละครับ แต่พอลองย้อนกลับไปดูตอนสิ้นปีก็พบว่า ตัวเองทำสิ่งที่อยากทำไปมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว การเขียนออกมาเป็นตัวหนังสือจะทำให้เราสนใจในสิ่งที่ต้องทำมากขึ้น และเมื่อย้อนกลับไปอ่านรายการที่เคยเขียนไว้ ผมก็นึกถึงเรื่อง บางเรื่องที่ยังไม่เคยทำและทำไม่สำเร็จ และไปถามความคืบหน้าจากคนที่รับผิดชอบในเรื่องนั้นได้ พูดอะไรไปให้เขียน นึกอะไรให้ได้ ก็เขียน ลองทำให้เป็นนิสัยดูนะครับ ขอบคุณครับ